วันนี้ทาง สำนักงานพาณิชย์ก็ดีทางผู้ประกอบการค้าผลไม้ก็ดีก็นำมาจำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดน่านนะครับควบคู่กับผลไม้ที่กำลังฮิตอยู่ทุกวันนี้ก็คือทุเรียนนะครับนอกจากนี้เราก็มีการ ร่วมมือกับทางจังหวัดเชียงรายนะครับในการนำ สับปะรด ภูแลซึ่งเป็นสับปะรดแท้ๆของจังหวัดเชียงรายเนี่ยมาจำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชนในราคามิตรภาพด้วยนะครับก็อยากจะเชิญชวนว่าในช่วงนี้นะครับ ผลไม้ของน่านก็ดีของประเทศไทยก็ดีในทุกที่เนี่ยออกมาเนี่ยอยากจะเชิญชวนคนน่านเองเนี่ยได้มา อุดหนุนนะครับแล้วก็ จับจ่ายซื้อผลไม้นะครับที่ท่านชื่นชอบนะครับไปบริโภคกันในช่วงนี้ครับผลไม้ไทยเรา นะครับเป็นอันดับต้นๆของโลกและที่สำคัญผลไม้ของน่านเองไม่แพ้ที่ใดในประเทศไทยครับขอบคุณครับ